ปลัดท่องเที่ยวและกีฬาลงพื้นที่สำรวจการให้บริการนักท่องเที่ยว ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 นายโชติ ตราชู ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนายเขมพล อุ้ยตยกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นางสาวดารณี ลิขิตวรศักดิ์ รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พลโทณรงค์ พฤกษารุ่งเรือง ผู้บัญชาการเหตุการณ์ศูนย์ปฏิบัติการท่าอากาศยานสนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมือง ผู้บริหารกระทรวงและผู้บริหารททท.ลงพื้นที่สำรวจการให้บริการนักท่องเที่ยว ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าจากการประเมินภาพรวมการรับนักท่องเที่ยวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อย่างไรก็ตามหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จะได้ร่วมกันพัฒนาศักยภาพการให้บริการนักท่องเที่ยว ทั้งระบบ Thailand Pass โดยใช้ QR Code สแกนก่อนเข้าถึงด่านตม.ระบบ POS ทั้งขอความร่วมมือกับโรงแรมที่พัก และ Online Travel Agency หรือ OTA ในการให้บริการบนมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวด
วันนี้นะครับจะทำกันอย่างไรให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในช่วงที่เราเปิดประเทศนี้ได้รับความสะดวกมากที่สุดแต่ในความสะดวกนี้ก็ต้องมีเรื่องความปลอดภัยในการควบคุมโรคควบคู่กันไปด้วยแล้วก็ให้รัดกุมเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่างๆเราก็มาสอบทานกันดูนะครับว่ามันมีปัญหามีอุปสรรคกันอย่างไรนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านพลโทณรงค์ผู้บัญชาการเหตุการณ์อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิได้นำดูตั้งแต่ผู้โดยสารลงจากเครื่องบินเลยนะครับผ่านด่านควบคุมโรคจากด่านควบคุมโรคก็มาที่ด่านตม.ด่านตม.ก็รับกระเป๋าแล้วก็ออกมาจนถึงทางโรงแรมก็จัดรถมารับใช้เวลาไม่เกิน5นาทีได้สอบถามกับผู้โดยสารแล้วทุกคนก็ยืนยันว่าพอลงจากสนามบินมาที่สนามบินสุวรรณภูมิได้รับความสะดวกสบายเป็นอย่างมากนะครับได้มอบหมายให้ทางททท.นะครับช่วยประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลกนะครับว่าขั้นตอนของประเทศไทยนะครับว่ามีขั้นตอนการเข้าเมืองนิดนึงแต่ถ้าทุกคนดำเนินการตามขั้นตอนแล้วพอมาถึงประเทศไทยแล้วง่ายยืนยันนะครับว่าสะดวกที่สำคัญการควบคุมโรคของเราก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ
ทั้งนี้การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยก็ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งในการบริหารจัดการและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ทั้งจัดกำลังเจ้าหน้าที่ เร่งการลำเลียงกระเป๋า การเพิ่มจุดให้บริการ Thailand Pass พื้นที่บริการตัวแทนโรงแรม และการบริหารจัดการระบบขนส่ง ตั้งแต่รัฐบาลขับเคลื่อนนโยบายเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยว สถานการณ์การเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติ 15 วันแรก 1-15 พฤศจิกายน 2564 ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและดอนเมือง พบว่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยจำนวนรวมสะสม 36,175 คน และจำนวนเที่ยวบินเส้นทางระหว่างประเทศจำนวนรวมสะสม 728 เที่ยวบิน